ใครที่กำลังมาหาบ้านเช่านะครับสไตล์ SCG Heim ที่มีเทคโนโลยีทันสมัยนะครับวันนี้จะพามาดูบ้านเช่าใกล้ๆ The Nine พระรามเก้ากันครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Real Estate Pro นะครับวันนี้พามาดูบ้านเช่านะครับใกล้ The Nine พระรามเก้านะครับตรงนี้เดินทางสะดวกมากครับบ้านหลังนี้นะครับมีพื้นที่มากถึงเกือบเกือบหนึ่งร้อย ตารางวาด้วยกันนะครับเป็นบ้าน สอง ชั้นนะครับบรรยากาศดีมากๆเลยทีเดียวเนาะดีไซน์สวยนะครับในบ้านเองนะครับสร้างโดยใช้เทคโนโลยีของ SCG Heim นะซึ่งจะปราศจากฝุ่นนะครับแล้วก็ประหยัดพลังงานมากๆเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยววันนี้จะไปดูในบ้านกันนะครับบ้านหลังนี้นะครับราคาขายที่มัน สามสิบ กว่าล้านเนาะแต่ปัจจุบันเนี่ยนะครับปล่อยให้เช่าที่มัน เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นครับก็สามารถเข้ามาใช้พื้นที่ที่นี่ได้นะครับบ้านหลังนี้นะครับอาจจะเหมาะกับครอบครัวที่ไม่ได้มีคนเยอะๆมากๆนะครับเพราะว่าเนื่องจากห้องนอนมีแค่ สอง ห้องเท่านั้นนะครับแต่มีพื้นที่กว้างขวางทีเดียวนะอาจจะสามารถใช้ทำเป็นออฟฟิศก็ได้นะครับตรงนี้เหมาะมากเลยทั้งการเดินทางที่สะดวกนะครับแล้วก็มีบริเวณจอดรถได้หลายคันเลยทีเดียวนะครับ สามถึงสี่ คันสบายๆนะครับนอกจากนี้นะครับบริเวณหลังบ้านเองก็จะมีพื้นที่ปาร์ตี้ต่างหากนะครับสำหรับใครชอบปาร์ตี้มีการจัดบาร์บีคิวต่างๆเนาะในหลังบ้านจะมีพื้นที่บริเวณส่วนนี้ให้ด้วยนะครับจะสังเกตได้ว่ารอบตัวบ้านเนี่ยพื้นที่ค่อนข้างกว้างขวางนะครับเราสามารถเดินได้รอบสบายเลยนะครับสำหรับใครชอบ hang out มีบรรยากาศ outdoor นะครับก็สามารถใช้พื้นที่ด้านหลังได้เช่นกันเนาะเดี๋ยวพาไปดูข้างในตัวบ้านกันนะครับ
จากลานจอดรถนะครับก็จะขึ้นมาที่บริเวณชานหน้าบ้านนะครับ ตรงนี้บริเวณประตูนะครับจะเป็นระบบล็อกสองชั้นด้วยกันนะครับก็จะมีความปลอดภัยสูงมากนะครับถ้าเข้าไปแล้วนะครับสังเกตได้ว่าจะมีพื้นส่วนแรกนะครับสำหรับเป็นที่วางรองเท้านะครับพื้นนี้ทำให้เป็นสัดเป็นส่วนนะครับวางเท้าได้เรียบร้อยทีเดียวครับ หลังจากเข้ามาแล้วนะครับด้านขวามือก็จะเป็นบริเวณโถงขนาดใหญ่นะครับซึ่งเป็น double space นะครับตรงนี้สามารถจัดเป็นพื้นที่ทำงานก็ได้นะครับหรือว่าจะทำเป็นบริเวณโต๊ะกินข้าวอย่างที่เห็นในรูปก็ได้เช่นกันครับถัดเข้าไปนะครับทางบริเวณซ้ายมือจะเป็นบริเวณห้องเก็บของแล้วก็โถงบันไดขึ้นชั้นสองนะครับส่วนขวามือเนี่ยก็จะมีเคาน์เตอร์บาร์เตรียมไว้ให้นะครับแล้วก็ pantry นะครับซึ่งนอกจากครัวไทยข้างนอกแล้วก็มี pantry ข้างในให้อีกด้วยครับบริเวณเคาน์เตอร์บาร์นะครับก็สามารถทำเป็นบาร์เครื่องดื่มนะครับตรงนี้ก็จะมีเตาไฟฟ้าพร้อมที่ดูดควันไว้ให้ด้วยนะครับนอกจากนี้นะครับบริเวณหน้าบาร์ก็จะมีไฟ แอล อี ดี สีฟ้านะครับตกแต่งสวยงามให้ต่างหากครับสำหรับประตูครัวนะครับตรงนี้ก็ทำเป็นช่องเปิดขนาดใหญ่นะครับเป็นกระจกฝ้าซึ่งสามารถรับแสงจากภายนอกแล้วก็ฆ่าเชื้อโรคได้ด้วยนะครับบริเวณนี้ก็มี powder room เตรียมไว้ให้นะครับก็จะมีซิงค์ล้างหน้านะครับแล้วก็สุขภัณฑ์เตรียมไว้ให้ครับ บริเวณชั้นหนึ่งนะครับก็มีห้องอีกห้องหนึ่งครับห้องนี้สามารถทำเป็นห้องนอนก็ได้เช่นกันนะครับซึ่งตรงนี้จะเชื่อมต่อกับลานจอดรถนะครับก็สามารถเข้าออกทางนี้ก็ได้ครับห้องนี้จะมีห้องน้ำส่วนตัวนะครับแยกส่วนเปียกส่วนแห้งให้เรียบร้อยนะครับมีเครื่องทำน้ำอุ่นเตรียมไว้ให้นะครับแล้วก็สุขภัณฑ์ทุกอย่างพร้อมเลยครับ พาขึ้นมาชั้นสองกันบ้างนะครับตรงนี้จะเป็นบริเวณ Master Bedroom ของบ้านนี้นะครับใครที่มีเสื้อผ้าเยอะไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับเพราะตรงนี้เตรียมตู้เสื้อผ้าไว้เพียงพอจริงๆครับตรงฝั่งนี้นะครับมีตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ทั้งซ้ายและขวานะครับแถมบริเวณหน้าห้องน้ำนะครับก็มีตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ให้เตรียมไว้ให้ด้วยครับสามารถแยกชายหญิงได้อย่างสบายๆครับ มาดูโซนห้องนอนซะหน่อยนะครับตรงนี้เป็นฟูกตั้งพื้นนะครับสไตล์ญี่ปุ่นนะครับจะเห็นได้ว่ามีช่องเปิดขนาดใหญ่นะครับถ้าจำได้นะครับด้านล่างจะเป็น Double Space นะครับซึ่งเชื่อมต่อกับบริเวณนี้ครับ จากข้างนอนนะครับก็สามารถมองเห็นบริเวณโต๊ะกินข้าวด้านล่างได้เลยนะครับรู้สึกโปร่งโล่งสบายมากๆครับบริเวณนี้ก็มีตู้ทีวีนะครับแล้วก็ชั้นเก็บของเตรียมไว้ให้ด้วยครับห้องน้ำของ Master Bedroom นะครับก็แยกส่วนเปียกส่วนแห้งให้เช่นกันนะครับก็จะมีทั้งเครื่องทำน้ำอุ่นแล้วก็อุปกรณ์อื่นครบครันครับ อย่างที่บอกในตอนต้นนะครับบ้านหลังนี้ใช้เทคโนโลยีของ SCG Heim นะครับพื้นในแต่ละห้องนะครับก็จะมีช่องระบายอากาศนะครับซึ่งสามารถกรองฝุ่นนะครับและทำให้อากาศในห้องเนี่ยคลีนตลอดเวลาครับสำหรับผนังนะครับสังเกตได้ว่ามีความหนาเลยทีเดียวนะครับตรงนี้จะมี air gap ข้างในนะครับเหมือนฉนวนกันความร้อนทำให้ความร้อนจากแสงแดดข้างนอกนะครับไม่สามารถเข้ามาทำให้บ้านร้อนได้ครับเลยทำให้บ้านข้างในเย็นตลอดเวลาครับ
สำหรับใครที่สนใจอยากชมบ้านจริงๆนะครับหลังจริงๆเนาะก็สามารถทักเข้ามาได้นะครับหรือจะโทรเข้ามาในเบอร์ในใต้คลิปนี้ได้เช่นกันนะครับแล้วจะพาเข้ามาชมบ้านของจริงนะครับซึ่งต้องบอกว่าของจริงเนี่ยสวยกว่าในคลิปมากจริงๆนะนะครับแล้วเจอกันใหม่อสังหาหน้านะครับสวัสดีครับ